ผมเองดูข่าวบ้านเมืองแล้วผมก็เครียดนะ เครียดครับเครียดเพราะว่าผมคิดตามไม่ได้ไปอ่านข่าวแล้วก็จะไปเชื่อผมไม่ได้ไปเชื่อข่าว ช่องนั้นช่องนี้หรือข่าวจาก สื่อเอามาลงนะครับผมก็จะหาข้อมูลตามความรู้ความสามารถที่ผมมีนะครับ ยกหูโทรศัพท์ไปถามน้องคนนั้นยกหูโทรศัพท์ไปหาคนนี้นะครับ นะฮะและเขารู้ว่าคุยกับผมต้องคุยเรื่องตรงๆจริงๆนะครับอย่าโกหกกันนะครับ ถ้าบอกไม่ได้ก็บอกพี่บอกไม่ได้นะครับ พี่เรื่องนี้พี่อย่าเพิ่งบอกนะผมก็ไม่พูดครับผมก็ไม่เอามาพูดครับที่จริงรู้เยอะกว่านี้นะครับรู้เยอะกว่านี้นะครับ รู้ลึกนะครับรู้เยอะกว่านี้ไม่ใช่เป็นนัก ออกมาวิจารณ์ภาควิพากษ์วิจารณ์โดย ไม่ไม่รู้อะไรเลยนะครับ ผมไปฟังน้องต้นข้าวร้องเพลงดีกว่านะครับสบายใจด้วยนะครับผมเป็นคนบ้านนอก ชอบเพลงลูกทุ่งนะครับ ชอบเพลงไม้พิลมพร สายันสัญญายอดรักสลักใจ พุ่มพวงดวงจันทร์นะสุนารี นะครับ ก็เสียชีวิตกันไปจะหมดแล้วนะครับ <laughs> นักร้องที่คือชอบฟังเพลง คนบ้านนอกที่ยากจนผิดหวังสู้ชีวิตนะครับแล้วก็มาพบสำเร็จบาวีนั่นด้วยนะครับบาวี นักร้องรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ นักร้องผู้หญิงอีกหลายท่านนะครับผมก็ฟังนะฮะฟังชอบนะครับชอบ เราคนบ้านนอกไงนะครับ แล้วไปฟังโอ้ยสุรพลนั่นไม่ได้ฟังเลยครับสุรพล สุรพลนั่นสมัยผมเป็นหนุ่มๆนะสุรพลสิบหกปีแห่งความหลังนะ เมื่อก่อนดังมากนะครับชายเมืองสิงห์อะไรเงี้ย คนเรามันคนอะไรคนบ้านนอกครับคนบ้านนอกคนยากคนจนนะครับเข้ามาสู้ชีวิตในเมืองกรุงนะครับ ปัจจุบันก็ไม่มีใครดังเท่า น้องต้นข้าว ถามว่าทำไมน้องต้นข้าวดังทั้งนั้นที่ไม่มีเพลงเป็นของตัวเองเลยสักเพลงหนึ่งนะ เขาเป็นเด็กยากจน เด็กที่สู้ปัญหาชีวิตมาท่านคิดดูว่าเด็กเขาสู้ชีวิตมาตั้งแต่เรียนอนุบาลสาม ฝนตกฟ้าร้องก็เอาลำโพงคุณภาพห่วยๆไปร้องเพลงนะครับได้ตังค์มั่งห้าสิบบาทร้อยหนึ่งนะครับเอามากินกับย่าย่าก็ไม่มีอะไรจะกิน นะครับ เช่าบ้านเขาอยู่นะครับแทบจะไม่มีกินนะครับ เขาสู้ชีวิตมากผมก็ชื่นชอบเด็กอย่างนี้นะครับ และเด็กเขากตัญญูรู้คุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ด็อกเตอร์อะไรด็อกเตอร์ประจักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาด้วย เมตตาเด็ก ให้เรียนฟรีเลยมหนึ่งถึงมหกนะครับแถมเห็นเด็กแล้วครูไปบอกโอ้ยเด็กมันยากจนลำบากเหลือเกินเลยผอ.นะครับอยู่กันแบบ น่าสมเพชอะผอ.มีบ้านพักครูหลังหนึ่งนะครับ ก็บอกกับย่าน้องต้นข้าวว่ามาพักที่บ้านพักครูเถอะ จะได้ประหยัดไปนะครับจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายไปอะไรไปนะครับไม่นั้นน้องต้นข้าวก็เหนื่อย เด็กมันแค่ทำการบ้านนี่มันก็จะไม่ทันแล้วครับ นะครับการบ้านครูให้มาก็จะไม่ทันแล้ว ต้องออกไปร้องเพลงวันละสองชั่วโมงฝนตกฟ้าร้อง แถมให้ข้างๆแม่นเสือกด่าอีกนะครับมึงมาเปิดตรงนี้ทำไมเสียงดังมึงบังหน้าร้านกูไปร้องไกลๆหน่อยนะครับ เด็กสู้ชีวิตนะครับเด็กสู้ชีวิตแล้วก็ คนก็ยังไปค่อนแคะเด็กนะ คนยังไปค่อนแคะเด็กนะครับ บอกแม่แต่งกาย เลียนแบบพุ่มพวง พูดเลียนแบบพุ่มพวงโอ้โหคุณจังไรจริงๆนะ ยังไปค่อนแคะเด็กเด็กเขาลำบากลำบนเด็กอายุสิบสองเราจะไป control มันได้ยังไง ลูกหลานเราอายุสิบสองแม่ยังพูดไม่รู้เรื่องเลย ไปเล่นนี่ให้เข้าบ้านยังไม่นั่นแหละนี่เด็กมันมีความรับผิดชอบอย่างนี้นะครับไอ้ผู้ใหญ่ยังจะไปค่อนแคะคุณพุ่มพวงเนี่ยเขาตายไปแล้ว นะครับเพลงที่น้องต้นข้าวมาเขาก็บอกเป็นเพลงของพ่อครูแม่ครู เขาก็กตัญญูรู้คุณไม่เคยจะตีตนไปเสมอเลยนะครับมันไปเทียบกันไม่ได้หรอกครับ มันรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับเขามาร้องเนี่ยเขามาร้องเพลงอะไรก็ช่าง เราก็จะไปฟังต้นฉบับ เหมือนผมเอาเพลงไอ้นี่มาร้องเนี่ยมึงก็เดินตามทางของมึง กูก็เดินตามทางของกูผมเอามาร้องท่านฟังผมร้อง เอฟ ซี ผมก็ต้องไปเปิดดูต้นฉบับ ไอ้คนเป็นต้นฉบับดังขึ้นมาอีกนะครับ ยอด ดูคนเพิ่มมาอีกหลายล้านหลายล้านคนจากที่เขานอนนอนนิ่งๆอยู่นะฮะ เขาเอาของครูเพลงคนไหนมา คนนั้นก็ดังไม่นั้นก็ลืมไปแล้วครับ เมื่อก่อนผมร้องเพลงเวลาไลฟ์สดผมร้องเพลงสายันสัญญาผมโดนลิขสิทธิ์ผมก็ไม่เลยร้องแม่นก็ปล่อยให้เพลงเขาตายตกอับไป นะครับ นะครับ เขามาชื่นชมเขามาร้องเขามาชื่นชมนะครับ ไอ้คนที่อิจฉานี่มัน จริงๆเลยนะครับไปอิจฉายังเด็กนะครับมาไปอิจฉายังเด็กไม่เข้าท่าเลยนะครับ มีแต่เราเนี่ยจะต้องเมตตาสงสารเด็กมัน เด็กมันสู้ชีวิตนะเด็กมันสู้ชีวิต ไม่เข้าท่าเลยนะ มา โอ้ยเพลงไอ้จากปากช่องมานี่เมื่อก่อนตั้งเป็นเพลงไอ้นั่นเลยเพลงรอสายเลยนะครับ จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญา สัญญาพรนารายณ์ฮะเพลงสัญญาพรนารายณ์นะครับไอ้นี่ผมก็ เมื่อก่อนทำไมไปชอบเพลงนี้มันทำไร่ครับผมเนี่ย ตอนสองพันห้าร้อยสิบหก สิบหก สิบ สิบห้า สิบหก สองปีไปทำไร่ ผมไม่เคยไปทำไร่ปากช่องแล้วครับ แต่ว่าเวลาฟังไปทำไร่เนี่ยเขาให้ค่าจ้างวันละสิบบาท วันละสิบบาท แล้วผมเนี่ย ชอบเสียงเพลงทำแล้วมันไม่เหนื่อย และผมไม่มีวิทยุครับมันจะมีคนที่เขาไปถางไร่ด้วยกันเขาจะเอาวิทยุผูกผ้าขม้าห้อยกับ ต้นไม้อะและเปิดเพลงดังเลยไอ้ป่าจากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาเนี่ยนะครับ ผมก็พยายามถางใกล้ๆเขา แต่นี้มันต้องไกลมันก็ไม่ค่อยได้ยินครับนะฮะ ผมไม่มีข้าวจะกินนะครับไม่มีเงินซื้อข้าวสารกินนะครับ ไม่มีเงินซื้อข้าวสารกินนะครับไปขอใครก็ไม่ได้นะครับ ต้องรอทำไร่นะครับรอไปถางไร่ถางหญ้านะครับ เขาเรียกทำรุ่นทำรุ่นนะครับไปถางหญ้าตัดต้นไม้อะไรเงี้ยมือนี่ด้านหมดครับมือเนี่ยมันไม่ได้นุ่มๆอย่างนี้แล้วครับด้าน ต้องใช้มีดมาเถือเลยไอ้ที่ด้านๆเนี่ยนะครับ เราลำบากมาก่อนนะผมเห็นเด็กที่มันกตัญญูรู้คุณและลำบาก ผมก็สนับสนุน ผมก็เชียร์ แต่ถ้าเด็กมันแลดเหลือเกินเลยอย่างนี้นะครับก็ว่าไปอย่างหนึ่งนะครับ ไอ้คนดีไม่สนับสนุนคนที่สู้ชีวิตไม่สนับสนุนคุณจะไปสนับสนุนใครวะ อือหือยังจะมาอิจฉาเขานะครับ มา คือฟังเพลงแล้วมันก็ มันเพลินดีฮะใช่เพลงสาวทรานซิสเตอร์อะไรเนี่ยนะครับมา เพลงเก่าๆฮะรักคนชื่อน้อยนะครับมา แล้วมันตรงใจเราไงไอ้ห่าเราอกหักจะจนน่ะคนจนน่ะเรียนก็โดนไล่ออก สอบเทียบมาอะไรมา สอบเทียบทั้งนั้นผมเนี่ยนะครับมศห้าก็สอบเทียบ นะครับเรียนรามก็เรียนถึงเวลาก็ไปสอบ นะ ผมชอบลูกทุ่ง ชอบลูกทุ่งครับ สมัยเป็นวัยรุ่นก็เชียร์รำวงครับผมก็เชียร์รำวงแต่เสียงผมไม่ดีแล้วครับ อาศัยจังหวะนะฮะอาศัยจังหวะนะครับ อ้าวใครบอกผมเคยโดนจับตอนเป็นวัยรุ่น <laughs> จำไม่ได้แล้วลูกมาเนี่ยนะครับ เรามันทำให้ลูกทุ่งฟื้นมาไง บรรยากาศอย่างเงี้ยมันสามสิบสี่สิบปีที่แล้วนะ ที่จะไปนั่งรอดูวงดนตรีลูกทุ่งตีตั๋วเข้าไปแล้วไปนั่งรอแล้วมีศิลปินขึ้นมาร้องอ่ะ ตอนนี้มันมีใครบ้างอ่ะ ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว มันฟื้นวงการลูกทุ่งมานะ นะครับ ผมว่ามันฟื้นวงการลูกทุ่งมานะเราเป็นคนอนุรักษ์เพลงไทยลูกทุ่งไทยนะครับมา ผมอ่าผมเล่าก่อนนะ สมัยผมปี สองพันห้าร้อยสิบสาม สิบสี่ นะครับ สองพันห้าร้อยสิบสอง สิบสาม สิบสี่ เนี่ยผมอาศัยอยู่กับจ่า ร้อยตรีจำลองบรรพหารนะครับร้อยตรีจำลองบรรพหารนะครับเป็นสารวัตรทหารอยู่ ค่ายจิรประวัติมณฑลทหารบกที่สี่เนี่ยนะครับ เขาก็มีการประกวดร้องเพลง ที่สถานีวิทยุ ที่สถานีวิทยุ ที่ในค่ายอะครับเวลาเข้าค่ายไปอยู่แถบซ้ายมือสถานีส่งวิทยุของ ค่ายจิรประวัตินะครับ คนที่จัดประกวดร้องเพลงท่านรู้ไหมใคร ในห้างประจวบจำปาทอง เศรษฐีที่เขาเรียกในห้างนี่เป็นเศรษฐีนะครับสมัยนั้นเนี่ย อาประจวบจำปาทองนี่ยังไม่ไม่รวยแล้วครับจนนะครับจน มีแดนเซอร์อยู่ไม่กี่คนครับนักร้องผู้หญิงไม่กี่คนครับ ไปพักที่บ้านอาลองผมเนี่ยนะครับเพิงข้างหลังอะ สังกะสีต่อเพิงอะนอนเรียงกันกะเอหมดนะครับ ไม่มีอะไรจะกินกันแล้วครับอาลองก็ให้ผมเนี่ยไปซื้อข้าวโพดมา ให้ไปซื้อข้าวโพดข้าวโพดเป็นฝักๆครับเอามาต้ม ตอนนี้ผมอะ ไอ้คนต้มเนี่ยอนันต์เนี่ยดันไปเอาไอ้นั่นมาต้มฮะกะละมังที่ซักผ้ามันยังล้างแฟบไม่หมดหรือมั้งเอาข้าวโพดมาเป็นสามสี่สิบฝักแล้วก็เอาน้ำมาต้มโอ้โหกินไปท้องเสียก็น่าดูเลย นะครับนักลงนักร้องวันนั้นแทบจะไปร้องประกวดไม่ได้เลยนะครับเข้าห้องน้ำกันนะครับ ต้องกินนี่นั่นนะยาธาตุน้ำขาวยาธาตุน้ำขาวฮะ กินนะครับ ในห้างประจวบครับตอนหลังในห้างประจวบเขารวยแล้วครับมาเนี่ยนะฮะ ก็กินข้าวโพดครับแล้วมันต้มน้ำแฟบไปด้วยฟองฟอดเลยนะครับฟองฟอดเลยกินเข้าไปท้องเสียกันชิบหายไว้ปวงหมดนะครับมาเนี่ย เขาก็ให้ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาด ข้างในตลาด ป่าไผ่ตลาดป่าไผ่หนองไผ่อะไรข้างในไปซื้อยาธาตุน้ำขาวเป็นขวดมานะครับและเอาน้ำมาน้ำอุ่นมาแล้วหยอดยาธาตุน้ำขาวมากินกินกินเลี้ยงกันนะครับมายาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินนะครับ มา แล้วจะมาโทษผมบอกผมไม่ได้ต้มอานันต์เป็นคนเอาไปต้มนะครับก็กะละมังที่มันซักผ้าซักกางเกง อะไรเมื่อก่อนเราจะมีกะละมังไอ้ ไอ้กะละมังอลูมิเนียมอะ แล้วใส่แฟบไปก็ ซักซักซักมันไม่ได้ล้างให้สะอาดมันครับรีบกินไม่มีอะไรจะกินกันฮะ ข้าวปลา นะครับ ก็ไปฟังประกวดร้องเพลงฮะผมไปไปช่วยเขาเปิดเครื่องไฟครับวันหยุดผมก็ไปช่วยเปิดเครื่องไฟเพราะว่าพ่อผมทำเครื่องไฟที่พนมเศษไงนะครับผมก็ไปเปิด <laughs> นักร้อง ผมและขำครับกะละมังสังกะสีหรือไอ้อลูมิเนียมก็ไม่รู้ <laughs> นักร้อง นักร้องเนี่ยร้องเสียงสูงไปเลยนะครับเพลงของสอนเพชรสอนสุพรรณเนี่ยมันมีนักร้องคนนะครับ ใจจะขาดแล้วเอ้ยนะครับขึ้นไม่ไหวเลยนะผมถามอาเทืองทำไมร้องใจจะขาดไม่ได้บอกจะขาดห่าแล้วพอกูจะขึ้นใจจะขาดมันปริบข้างหลังนะครับ <laughs> กินข้าวโพดไปพอขึ้นใจจะขาดแล้วเอ้ยอย่างเงี้ยนะครับอึปริบข้างหลังครับผมก็ขำ <laughs> สองพันห้าร้อยสิบสามครับตอนนั้นนะ <laughs> ร้องเสียงสูงไม่ได้เลยนักร้องท้องเดินนะนักร้องท้องเดิน โอ้ย แล้วก็มี พี่คนหนึ่งนะครับเป็นพี่ผมเรียน ผมเรียนมัธยมแล้วอะพี่นี่เขาไปรบที่ลาวมา ไปรบที่ลาวมานะครับ ไปรบที่ลาวมาแล้วเขาก็มีไอ้ตัวยิง flare เป็นพลาสติกนะครับ ตัวยิง flare เป็นพลาสติกอะเขาบอกเฮ้ยเรวัช มึงแม่นต้องพกอย่างนี้ผมไปอยู่ในลาวมานะเขาห้อยเป็นห่วงของของหูยมขัดเนี่ยครับแล้ว เอาตัวยิง flare ออกไปแล้วเอากระสุน เอ็ม สิบหก ใส่เข้าไปพอกระตุกปุ๊บปุ้งเลย เวลา ไอเวียดกงมาแม่งกระตุกใส่ปุ้มเข้าไปเลยนะครับ เขาก็ให้ผมมาอันนะผมกระตุกปุ้มพลาสติกแตกโอ้โหบาดเข้าไปถึงกระดูกเลยที่มือ ใครอย่าไปทำนะ นั่นนักรบในลาวนะครับทหารอาสาไปรบในลาวเสือกเอาไอ้กระ ไอ้ตัวนี้มาถ้ามันเป็นเหล็กแบบ ปืนปากกามันก็ยังพอทนนะไอ้ห่านี่เป็นเป็นพลาสติกสีเขียวๆนะครับ ผมก็ตุกโอ้โหพลาสติกบาดเข้าไปที่มือผมเนี่ยครับ แต่พี่นี่ก็ไปเสียชีวิตนะครับไปเสียชีวิตที่ลาวนะฮะ ใครถามว่าช่องดำช่องจริงผมหรือเปล่าก็โหมานั่งพูดอยู่อย่างนี้หนูยังบอกว่าไม่ใช่ช่องจริงอีกเหรอลูก นะฮะ